ตา
ก็ดูอยู่
ดูดูอะไร ดูยังไง
เอาก็ดูอ่ะไม่งั้นมันจะเห็นเหรอว่าจ๋าหยิบมีดโกนมา
ฮะ มีคมเหรอ
มีดโกน
มีกรมีกรเอาไว้ทำไง
ป่าเขาเอาไว้โกนหนวดไง
ก็หนวด หูหวาน ถ้าปากเขาไม่เจ็บเหรอ
ไม่เจ็บโกนดีๆก็แบบ ไม่ให้เข้าเนื้อไม่ให้เลือดออกไง อืมแล้วจ๋าเจ็บไหมล่ะ อืม
เจ็บ
แล้วที่หลังจะไปหยิบมาเล่นอีกไหมอ่ะ
ไปหยิบแล้ว
อ๋อ
แต่ว่าต้องดู
ดูอะไรคะ
ก็ดูตาไงดู เนื้อถ้าตาเดินไปทาทานั้นที่ม้าเก็บไว้กาตอนนั้นน่ะมาก็ต้องมองด้วยที่ม้าเก็บมีดไว้ตรงไหนมันก็ต้องมองมันก็ต้องเรียกตาลูกตาลูกตาตอนนั้นมีมีดยาอย่าอย่างนั้นน่ะ
อืม อ๋อ
พี่ไทยมาหัวเล่นตัวตาม
อ๋อ
ตัวต่ำมันไม่เป็นไรหรอกตัวต่ำมันก็ไม่หล่นตัวต่ำมันก็ไม่เตะตัวต่ำมันอยู่ได้นาน
อืม
ให้ก็